ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mr. Mick Gamer นะฮะ วันนี้นะฮะมาอยู่เกม
Nope.
EA Sport FC Mobile นะฮะ
Okay.
ก็วันนี้เราจะมาเปิดแพ็กกันนะฮะ โดยที่ตอนนี้เรามีเพชร 11,000 กว่าเพชรนะฮะ ก็เราเป็นสายฟรีอยู่แล้วนะฮะ ดูทีมเราครับ นี่ฮะทีมเรา นี่ทีมเราก็ต้องบอกว่าเป็นสายฟรีอะเนาะทองแม่งเกือบทั้งทีมครับเราก็เลยจะมา ว่าจะมา สุ่มแพ็คนะฮะ เนี่ยเป็นแพ็คอีเวนต์ยูกิจยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ก็เป็นแพ็คมาตรฐานตรงนี้นะฮะ ก็ลังเลนะฮะว่าจะเปิดแพ็ค ultra หรือว่าแพ็คมาตรฐานนี้ แต่ว่า ดูแล้วก็ผมว่าแพ็คมาตรฐานมันน่าจะคุ้มกว่านะฮะ แล้วก็เราเปิดครบ 10 ครั้งนะครับ 1 วันก็คือเปิดได้ 10 ครั้งแหละ เราก็จะได้รับของขวัญมาตรฐานนะครับ ที่การันตี นักเตะ นี่ 83ถึง94 นะครับผม โอเค ซึ่ง ตัวนี้นะครับ ตัวเขาเรียกว่าอะไรวะ แต้มแต้มเขียวที่เติมอ่ะ เนี่ยเงินแต้มเขียวนะฮะ ก็เราได้จาก part ที่แล้วมานะฮะ ก็ เล่น part อีเวนท์ที่แล้ววินิซิอุสผมเล่นไม่จบนะฮะ แต่ว่าก็พอได้เงินเขียวมาอยู่ 900 นะฮะ ก็ถ้าบวกกับเพชรก็จะได้ประมาณ 10 เกิน 10 ครั้งแหละแต่เราจะมาเปิด 10 อันนะฮะ โอเค มาเริ่มกันแพ็คแรกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คมาตรฐานก็จะมีนักเตะคละเวอร์ชันคูณ1แล้วก็นักเตะพื้นฐานคูณ2แล้วก็ได้มีโอกาสได้เหรียญ 15,000 ถึง 40 ล้านเลยโอเค มาครับแพ็คแรก จัดไป ไอ้ที่มา แพ็คแรกแม่งต้อง walk แล้ววะ แพ็คแรกมามันหมาน มันหมานโอ้โห 200,000ใครวะเนี่ย โอ้โห ไปฮะ เกลือครับ ไอ้เหี้ยเค็มจัดเลย ไปครับ ครั้งที่สอง มา walk 200,000เกลืออีกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดแบบว่า2แพ็คเลย2แพ็คพร้อมกันดูนะฮะ ไป จัดมาไอ้เหี้ย มา walk มา walk มา โอ้โห 350,000ใครวะเนี่ย กลางรับ ก็เราก็จะเปิดไปทีละแพ็คไปเลยนะครับทีเนี้ยให้ครบ15 ครั้งมา walk ต้อง walk แล้ววะ โอ้โห ได้ 200,000อีเวนต์ UCL ครั้งที่6มาครับ ครั้งที่6ยังไง ครั้งนี้ต้อง walk แล้วนะ ไอ้เหี้ยครั้งนี้ต้อง walk แล้วนะ มา โอ้โห 600,000 โอ้ เค็มปีเลยปะ ครั้งที่ 7 มา ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 7 มันหมานมันหมาน มันหมาน โอ้โย โอ้แดมโอ้ เฮ้ย เฮ้ยโหลดนานอย่างนี้ โหลดนานอย่างนี้ โหลดนานอย่างนี้เอ้าโอ้โหลดอะไรวะเนี่ย ก็เมื่อกี้ก็เด้งออกจากเกมไปนะฮะโอเคเรามาลุ้น ต่อในครั้งที่ 8 มา ยังไงโอ้โห เอ้ย เดยอง 200,000 โอ้ มาครั้งที่ 9โอ้เพชรไม่พอแล้ววะเฮ้ยผมลืมว่ะ เราจะใช้ ยูตัวเงินเขียวเปิดนะฮะมาครั้งที่ 9มาครับครั้งที่ 9ยังไง โอ้ย โอ้ยมาครับครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะเปิดการันตี มาดิไอ้เหี้ยใคร โอ้ไม่วอล์กว่ะ 35,000 โอ้ เค็มจัด เค็มจัดเลยว่ะ เค็มจัดโอเคก็เปิดไปแล้ว10 ครั้งนะครับ ก็ต้องบอกว่าเค็มจัดนะ โอเค มาลุ้น1ครั้งการันตีนักเตะ83บวกถึง94นะฮะผมก็ไม่ขอตัวไหนมากครับขอตัวที่อยู่ในนี้แล้วกัน นะครับจัดไป มาวะไอ้เหี้ยมา เอา เฮ้ย โอ้ยเอ้ย ไปมาวอล์กมา เหี้ยวอล์กมาวะ UCL โอ้ เฮ้ยเน็ตอะไรเนี่ย สเปน กองหน้า แอตเลติโกกิดมัน โอ้ โอ้โมราต้า โมราต้าว่ะ เดี๋ยวดู โอ้ 1,300,000 ดู stat ก่อน โมราต้า work rate 45ราคาก็ล้านกว่าอยู่นะ น่าจะหม่งดีนะเนี่ยตัวนี้ หม่งดีไหม โมราต้าวะ กันหม่งอยู่ไหนวะ นี่ไงหม่ง86โอ้ตัวที่ดีที่สุดของเราคือโมราต้าวะ หมดไป400 UC กับ เท่าไหร่วะเท่าไหร่เพชรเนี่ย ประมาณ 8,000 9,000 เพชรนะครับ